ไฟล์เสียงนี้เป็นลิขสิทธิ์ของ www.testthai1.com สรุปพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล พุทธศักราช 2537 และแก้ไขเพิ่มเติม หัวใจของพรบ.คือแยกความแตกต่างระหว่างสภาตำบลกับอบต.ประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่ 2 ธันวาคม 2537 บังคับใช้เมื่อพ้นกำหนด 90 วัน บังคับใช้วันที่ 2 มีนาคม 2538 ฉบับที่ 5 พุทธศักราช 2546 ประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่ 22 ธันวาคม 2546 บังคับใช้วันที่ 23 ธันวาคม 2546 หน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น หมายความว่า เทศบาล สุขาภิบาล และราชการอื่นที่กฎหมายจัดตั้ง แต่ไม่รวมอบจ.วงเล็บ มาตรา 4 ผู้รักษาการคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย หมวด 1 สภาตำบล สภาตำบลมีฐานะเป็นนิติบุคคล สภาตำบลประกอบด้วย สมาชิกโดยตำแหน่ง 1. กำนัน 2. ผู้ใหญ่บ้าน 3. แพทย์ประจำตำบล สมาชิกที่ได้รับเลือก 1. สมาชิกหมู่บ้านละ 1 คน นายอำเภอจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาตำบล สมาชิกสภาตำบลมีวาระในการดำรงตำแหน่งคราวละ 4 ปี นับตั้งแต่วันเลือกตั้ง นอกจากการพ้นตามวาระ สมาชิกพ้นจากตำแหน่งด้วยเหตุดังต่อไปนี้ วงเล็บ มาตรา 12 สภาพมีมติให้พ้นด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า 2 ใน 3 มิได้อยู่ในหมู่บ้านที่ได้รับเลือกเป็นเวลาติดต่อกันเกิน 6 เดือน ขาดประชุมสภาเกิน 3 ครั้ง โดยไม่มีเหตุอันควร ตำแหน่งว่างเพราะครบวาระ วงเล็บมาตรา 13 สมาชิกสภาตำบลว่างลงเพราะครบวาระให้มีการเลือกตั้งภายใน 45 วัน นับแต่ที่ครบวาระ ตำแหน่งว่างเพราะเหตุอื่น วงเล็บมาตรา 14 สมาชิกสภาตำบลว่างลงเพราะเหตุอื่น ให้มีการเลือกตั้งภายใน 60 วัน นับแต่วันที่ตำแหน่งนั้นว่างลง เว้นแต่เหลือวาระดำรงตำแหน่งไม่ถึง 180 วัน การแยกพื้นที่ของหมู่บ้านขึ้นเป็นหมู่บ้านใหม่ วงเล็บมาตรา 15 เมื่อมีการแยกพื้นที่ของหมู่บ้านใดเป็นหมู่บ้านใหม่ ให้นายอำเภอจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาตำบลภายใน 60 วัน นับแต่วันที่ประกาศจัดตั้งหมู่บ้านใหม่ เว้นแต่วาระที่เหลือของสมาชิกไม่ถึง 180 วัน ประธานสภาตำบล รองประธานสภาตำบล และเลขานุการสภาตำบล วงเล็บมาตรา 16 ถึง 21 สภาตำบลมีกำนันเป็นประธานสภาตำบล และมีรองประธานสภาตำบล ซึ่งนายอำเภอแต่งตั้งจากสมาชิกสภาตำบล รองประธานสภาตำบลมีวาระดำรงตำแหน่งคราวละ 4 ปี ประธานสภาตำบลเป็นผู้เรียกประชุมสภาตำบล ให้มีการประชุมสภาตำบลไม่น้อยกว่าเดือนละ 1 ครั้ง สภาตำบลมีเลขานุการสภาตำบล 1 คน ซึ่งแต่งตั้งจากข้าราชการที่ปฏิบัติงานในตำบลนั้น หรือบุคคลอื่นที่ไม่มีลักษณะต้องห้าม ผู้ที่แต่งตั้งและถอดถอนเลขานุการสภาตำบล คือนายอำเภอ เลขานุการสภาตำบลมีหน้าที่รับผิดชอบงานธุรการและจัดการประชุม สมาชิกสภาตำบลและเลขานุการสภาตำบลเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญาส่วนที่ 2 อำนาจหน้าที่ของสภาตำบล อำนาจหน้าที่ต้องทำ 3 ข้อ 1. พัฒนาตำบลตามแผนงานโครงการและงบประมาณของสภาตำบล 2. เสนอแนะส่วนราชการในการบริหารราชการและพัฒนาตำบล 3. ปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการสภาตำบลตามกฎหมายว่าด้วยลักษณะปกครองท้องที่ อำนาจหน้าที่อาจทำ วงเล็บจะทำหรือไม่ทำก็ได้ 1. จัดให้มีน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคและการเกษตร 2. จัดให้มีการบำรุงรักษาทางน้ำและทางบก 3. จัดให้มีและรักษาทางน้ำและรักษาความสะอาดของถนน 4. คุ้มครองดูแลบำรุงรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 5. บำรุงและส่งเสริมการประกอบอาชีพของราษฎร 6. ส่งเสริมการพัฒนาสตรี เด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุและผู้พิการ สูตรเด็ดจำ1ได้ถึง2 ข้อที่ 2.4.6 มีอำนาจหน้าที่ต้องทำของอบต.วงเล็บมาตรา 67 การปฏิบัติหน้าที่และการทำนิติกรรมของสภาตำบล วงเล็บมาตรา 27 การปฏิบัติหน้าที่ของสภาตำบลให้ประธานสภาตำบลเป็นผู้รับผิดชอบ การทำนิติกรรมของสภาตำบลให้ประธานสภาตำบล เลขานุการสภาตำบล และสมาชิกสภาตำบล 1 คน กระทำการแทนสภาตำบล วงเล็บมี 3 คน การทำกิจการนอกเขตสภาตำบล วงเล็บมาตรา 28 การทำกิจการนอกเขตสภาตำบลได้นั้นต้องมี2กรณีต่อไปนี้ 1. ผู้ว่าเห็นชอบ 2. ได้รับความยินยอมจากสภาตำบล อบต. อบจ. หน่วยงานราชการส่วนท้องถิ่นอื่น อธิบาย ถ้าสภาตำบลจะไปทำกิจการร่วมกับราชการอื่น เช่น สภาตำบลทำกิจการกับอบต.ผู้ว่าต้องเห็นชอบก่อน และหน่วยงานที่จะเข้าไปทำกิจการกับเขา เขาก็ต้องยินยอมให้เข้าทำจึงจะทำได้ ถึงแม้ผู้ว่าจะให้ความเห็นชอบแล้วก็ตาม แต่หน่วยงานที่เราจะเข้าไปทำกิจกรรมด้วย เขาไม่ยินยอมเราก็ทำไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น ส่วนที่ 3 รายได้และรายจ่ายของสภาตำบล วงเล็บมาตรา 29 ถึง 37 สภาตำบลมีรายได้จากอบจ.จัดสรรให้ วงเล็บมาตรา 29 สภาตำบลมีรายได้ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดจัดสรรให้ตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงมหาดไทยกำหนด เงินอุดหนุน วงเล็บมาตรา 30 ทุกปีงบประมาณให้รัฐบาลจัดสรรเงินให้แก่สภาตำบลเป็นเงินอุดหนุน รายได้ของสภาตำบลไม่ต้องเสียภาษี วงเล็บมาตรา 30 รายได้ของสภาตำบลได้รับยกเว้นไม่ต้องเสียภาษี โดยตราเป็นพระราชกฤษฎีกา ค่าตอบแทน วงเล็บ มาตรา 34 เงินค่าตอบแทนประธานสภาตำบล รองประธานสภาตำบล สมาชิกสภาตำบล และเลขานุการสภาตำบล ให้เป็นไปตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย งบประมาณรายจ่ายประจำปี เพิ่มเติม วงเล็บ มาตรา 35 งบประมาณรายจ่ายประจำปี และงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมของสภาตำบล ให้จัดทำตามเป็นข้อบังคับ ตามระเบียบและวิธีการที่กระทรวงมหาดไทยกำหนด การตรวจสอบการคลัง มาตรา 37 ให้กระทรวงมหาดไทยจัดให้มีการตรวจสอบการคลัง การบัญชี และการเงินอื่นๆ ของสภาตำบล ส่วนที่ 4 การกำกับดูแลสภาตำบล วงเล็บ มาตรา 38 ถึง 39 นายอำเภอมีหน้าที่กำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของสภาตำบล วงเล็บ มาตรา 38 ถ้าสภาตำบลดำเนินการ 1. ไม่ชอบด้วยกฎหมาย 2. อาจก่อให้เกิดความเสียหาย 3. ไม่เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับ ให้นายอำเภอยับยั้งการดำเนินการ และรายงานไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อวินิจฉัย กรณีที่ 1 ถ้าผู้ว่าเห็นว่าการดำเนินการเป็นไปโดยชอบ ให้เพิกถอนการยับยั้งของนายอำเภอ กรณีที่ 2 ถ้านายอำเภอไม่รายงานภายใน 15 วัน หรือผู้ว่าไม่วินิจฉัยภายใน 30 วัน ให้อำนาจสั่งการของผู้ว่าสิ้นสุดลง สูตรย่อ ไม่รายงาน 15 ทับวินิจฉัย การยุบสภาตำบล วงเล็บมาตรา 39 หากปรากฏว่าสภาตำบล 1. ฝ่าฝืนความสงบเรียบร้อย 2. สวัสดิภาพของประชาชน 3. ละเลยการปฏิบัติตามหรือปฏิบัติการไม่ชอบด้วยกฎหมาย ผู้ว่าราชการจังหวัดอาจยุบสภาตำบลได้ ตามคำเสนอแนะของนายอำเภอ หมวด 2 องค์การบริหารส่วนตำบล การจัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบล วงเล็บมาตรา 40 สภาตำบลที่มีรายได้โดยไม่รวมเงินอุดหนุนในปีงบประมาณที่ล่วงมาติดต่อกัน 3 ปี เฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 150,000 บาท อาจจัดตั้งเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลได้ โดยทำเป็นประกาศกระทรวงมหาดไทย การพ้นสภาพของสภาตำบล วงเล็บ มาตรา 41 สภาตำบลที่จัดตั้งเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล ให้พ้นจากสภาพแห่งสภาตำบล นับตั้งแต่วันที่ประกาศจัดตั้ง การรวมกับองค์การบริหารส่วนตำบล วงเล็บ มาตรา 41 ทวิ สภาตำบลหรือองค์การบริหารส่วนตำบล อาจรวมกับองค์การบริหารส่วนตำบลที่มีเขตติดต่อกันภายในอำเภอเดียวกัน ตามเจตนารมณ์ของประชาชน วงเล็บ ทำเป็นประกาศกระทรวงมหาดไทย การรวมกับหน่วยบริหารราชการส่วนท้องถิ่นอื่น วงเล็บ มาตรา 41 ตรี สภาตำบลหรือองค์การบริหารส่วนตำบล อาจรวมกับหน่วยบริหารราชการส่วนท้องถิ่นอื่น ที่มีเขตติดต่อกันภายในอำเภอเดียวกัน ตามเจตนารมณ์ของประชาชน วงเล็บ ทำเป็นประกาศกระทรวงมหาดไทย เสริมความรู้ รวมไม่ได้กับอบจ.เพราะนิยามของหน่วยบริหารราชการส่วนท้องถิ่นอื่น จะไม่รวมอบจ.
วงเล็บ ตามมาตรา 4 องค์การบริหารส่วนตำบลที่มีประชากรไม่ถึง 2,000 คน วงเล็บ มาตรา 41 จัตวา ให้กระทรวงมหาดไทย ยุบสภาตำบลทั้งหมด และองค์การบริหารส่วนตำบลที่มีประชากรไม่ถึง 2,000 คน โดยให้รวมเข้ากับอบต.หรือหน่วยบริหารราชการส่วนท้องถิ่นอื่น ที่มีเขตติดต่อกันภายในอำเภอเดียวกัน ภายใน 90 วัน องค์การบริหารส่วนตำบลที่มีประชากรไม่ถึง 2,000 คน